Day to you. Happy birthday ทางนี้ Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. สุขสันต์วันเกิดน้องม่อน ขอให้น้องม่อนและน้อง
ร่อนยิ่งกว่าเงาะ
ภูมิมีความสุข เออ เอาสักหน่อย ช่วยกันอวยพรหน่อย
อวยพรด้วยเป็น
อวยคมค่ะ
อวยคมหน่อย
ไอ้เขาเงียบแล้วอย่าเพิ่งพูดก่อนแม่
เขาจะเป่าก็ยังไม่ให้เขาเป่า
อวยก่อนดิ
อ่ะ
อวยอะไร
พี่เพชร พี่เพชร Happy birthday น้อง
ขอให้มีความสุขมากๆนะน้องรัก คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะ
ไหวเปล่าเราอะ
อวยหน่อยดิ บู อวยหน่อยดิ บู
คนอื่น คนอื่น
บู บู อวย บู อวยหน่อยดิ
ขอให้พี่ม่อนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักน่ารักของพวกเราตลอดไป บูด้วย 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 อ่ะ พี่บู พี่บูอวยพรหน่อยเลย
เออ มีความสุขมากๆแค่นี้เหรอ
มีความสุขมากๆแค่นี้เหรอ
ไม่น้อยไปอ่ะ
คืนนี้ยังไง
คืนนี้ยังไง คืนนี้ยังไง
คืนนี้ยังไง
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปนอนห้องเล็กได้ โอเคป่ะ
โอ้โห พี่เพชรแม่งโคตร โคตรบิ้วเลย
อ่ะ จัดไป จัดไป
อ่ะ ไอ้ภูมิจะมีน้องแล้วเว้ย
เฮ้ย
น่าเบื่อมากอะ
เดี๋ยว ช่วงนี้น่าจะพักบอกบุญไม่รับเป็นอย่างยิ่ง เอาจัดไป เอาตบมือให้เจ้าภาพกันเลย Happy birthday Happy birthday
เจ
เฮ้ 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 เฮ้
คิดเงินไม่ได้เงิน
นั่นไง รีบไปก่อน รีบมัดต่อ เร็วๆ
โอ้ยลมดี
เร็วๆ กลิ่นอายมันยังอยู่
เฮ้ย นาน นานไปแล้ว
เอาว่าใจ
จอปะจอปะจ่าจูปะจีจูจูแก่จอ
เป่าเพี้ยนอยู่เลย
เฮ้ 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 เฮ้
คิดเงินไม่ได้เงิน
เฮ้ คิดเงินให้ได้เงิน
เฮ้ย ไม่จบเลย
มา